ขออนุญาตถามถึงอินสตาแกรมน้องอาชีตอนนี้เหมือนมีคนเข้ามาต่อว่าด้วยถ้อยคำที่แรงเหมือนกันพี่โบเห็นยังครับ
ค่ะ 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 ก็ได้เห็นค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยพอเราเห็นแล้ว
ก็เสียใจอะค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้แบบการเล่น Instagram ต้องเป็นการที่ต้องมามีการคอมเมนต์เพื่อที่จะแบบต่อว่าหรือว่าทำร้ายจิตใจกันนะคะ เพราะว่าคือน้องเองอาจจะไม่ได้ น้องเองอาจจะไม่ได้อ่านสักเท่าไหร่ เพราะว่าน้องก็อ่านภาษาไทยก็ไม่ค่อยเก่ง <chuckles> แล้วก็น้องเองก็คงไม่ได้คือให้ความสนใจมานั่งอ่านทุกคอมเมนต์หรืออะไรแบบนี้ แต่เราเองคนที่เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆหรือคนที่รักอาชีพมาเห็นเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึก เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของ Instagram น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เรามาแบบเป็นเพื่อนกันมาให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ
คำมัน
ก็เสียใจนะคะ เพราะว่าอย่างที่โบบอกว่าเราครอบครัวของเราเราเลือกไม่ได้อะที่ครอบครัวเราของทางโบกับทางคุณฟลุ๊กจะแยกกัน แต่ว่าเราก็พยายามเป็นคุณพ่อและแม่ที่ดีที่สุดให้กับน้องในทุกๆวัน และน้องเองน้องอชิก็เป็นเด็กที่มีความสุขมากนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแบบไปเอาใจหรือว่าทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความสุขได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าโบว่าวันนี้เราก็เหมือนน้องก็เข้าใจแล้วน้องเองก็เป็นเด็กที่มีความสุขโบว่าไม่อยากให้มีอะไรที่มากระทบกระเทือนจิตใจน้อง แล้วก็ไม่อยากให้มีการต่อว่ากัน เพราะว่าพอเริ่มมีการต่อว่าหรือมีการจะมาให้ความคิดเห็นเป็นทางลบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลายๆคนที่มาให้คำคอมเมนต์ต่อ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 ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันก็จะมีแต่การด่าว่ากันเปล่าๆ ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คุยกับน้องตลอดอย่างที่ทุกคนทราบว่าโบเองเนี่ยโบก็ชีวิตโบก็วันนี้ก็มีแต่น้องเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ กว่าที่เราจะมันตัดสินใจมีครอบครัวอีกทีนึงได้เนี่ยก็น้องก็สิบเอ็ดขวบแล้วนะคะ น้องอาชีเองเขาก็อยากเห็นเรามีความสุขเหมือนกัน เพราะน้องเองเขาก็เขาก็เหมือนเขาต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆ วันนึงเขาก็ต้องมีแฟน วันนึงเขาก็ต้องมีเพื่อนมีครอบครัว แต่เราเองเนี่ยเราให้ความสำคัญกับลูกอยู่แล้ว เราก็ต้องแต่เราก็มีต้องมีกำลังใจในการใช้ชีวิตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเข้าใจอ่ะ คือไม่อยากให้มองอะไรแล้วแบบเหมือนกับว่าเอ่อมองคิดไปในทางลบๆ หรือมองคิดไปในทางที่เสียหาย เพราะว่าวันนี้บอกว่าทุกฝ่ายคือที่เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ได้ เพราะว่าทุกคนมีความใจกว้าง มีความเข้าใจดีกว่าเราไม่คุยกันน่ะ โบกับฟลุ๊กเป็นพ่อแม่ที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยทะเลาะกันด่าว่ากัน แล้วลูกเนี่ยแหละจะมีปัญหาแต่